สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง โดยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็มีกรณี เรื่องเกี่ยวกับ คุณสนธิลิ้มทองกุล ซึ่ง มีคนออกมา ให้ข่าวนะครับว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลนั้นสนับสนุน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี มีการแบบต่อกันไปต่อกันไปต่อกันไป โดยที่ เป็นจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะครับ ทำให้เรากระจ่างขึ้นก็คือเมื่อคุณปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ ซึ่งเคยท้าดีเบตกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เรื่องกัญชา ท่านเป็นคณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ท่านบอกว่าการปั่นกระแสข้อมูลอันเป็นเท็จ แชร์ไปทั่วว่านายสนธิลิ้มทองกุล หันมาเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว อาจารย์ปานเทพระบุว่า มีวิชามารนะครับ ฝ่ายที่อ้างว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม คืออยากให้อาจารย์ปานเทพ พูดชื่อมาเลยนะครับ คือฝ่ายที่อ้างว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมคือผมฟังแล้วผมก็ไม่รู้ว่าใคร ใครที่อ้างว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมก็พูดชื่อมาเลย ก็จะดีนะครับอาจารย์ปานเทพไหนๆก็จะออกมาชี้แจงแล้วอย่างนี้มัน คนดีมีศีลธรรมคือใครวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โดยส่งต่อกันไปว่าคุณสนธิได้ออกรายการ ถึงอันตรายของพรรคก้าวไกล ในจุดยืนการเมืองระหว่างประเทศ หลังจากนั้นก็มีการโพสต์ข้อความด้วยการบิดเบือนว่าคุณสนธิได้ละอัตตาหันมาเชียร์ลุงตู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องเท็จ ทั้งสิ้นครับ เพราะความเป็นจริงนะครับคุณสนธิเนี่ย ไม่เพียงแต่วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่ยังวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างหนัก ว่าไม่ปฏิรูปประเทศอย่างรอบด้าน เพื่อครองใจประชาชนทำให้ปัญหาได้ถูกพัฒนามาจนถึงวันนี้ แต่คนที่มีวาระซ่อนเร้นกับใช้วิธีตัดต่อคลิปวิดีโอท่อนที่วิพากษ์วิจารณ์เฉพาะพรรคก้าวไกลอย่างเดียว ให้เกิดความเข้าใจผิดและขอยืนยันว่าไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่คุณสนธิจะประกาศว่าให้เลือกตั้งเพื่อให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกเลย แม้แต่ครั้งเดียวการกระทำบิดเบือนแบบนี้ควรจะเลิกได้แล้ว เพราะเป็นการโกหกบิดเบือนน่าละอายอย่างยิ่ง จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับ โอเคก็กระจ่างดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครบิดเบือนน่ะน่าจะออกมา คือพูดตรงๆเลยใครเป็นคนตัดต่อใครเป็นคนบิดเบือนนะครับเพราะจริง คนทั่วไปก็รู้นะครับว่า คุณสนธินั้นไม่ได้สนับสนุนลุงตู่หรอกครับ คุณสนธิสนับสนุนคุณอนุทินครับสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย แล้วคุณ สนธิทำมาทั้งหมดนี้จะไปเตะหมูเข้าปากหมาได้ยังไงครับ คือคนไม่เชื่อหรอกครับ จริงๆคนไม่เชื่อหรอก นะ แล้วทำไมคุณสนธิ ไม่ออกมาพูดเองอะทำไมต้องให้คุณปานเทพมาพูดตอนแรกผมก็งงๆว่าคุณปานเทพนี่เป็นใครวะ เป็นอาจารย์นะเป็นคณบดีนะแล้วมาทำเรื่องกัญชานะเคยเป็นโฆษกกรรมาธิการกัญชงกัญชานะก็ไม่รู้ใครส่งไป คือการเป็นกรรมาธิการเนี่ยมันต้องมีพรรคการเมืองส่ง นะก็ไม่รู้ว่าพรรคภูมิใจไทยส่งไปหรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่ก็มาถึงบางอ้อก็คือว่า อาจารย์ปานเทพนั้นเคยเป็น ไม่ได้เคยเป็นหรอกครับเป็นโฆษก พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย อ๋อก็เคยทำงานสนิทสนม กับคุณสนธิลิ้มทองกุลนั่นเอง แล้วก็มีทิศทาง ไปในทางเดียวกันกับเรื่องกัญชาเหมือนกับคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ไม่รู้ว่า ใครโน้มน้ำใครหรือว่ามีความเห็นตรงกันว่ากัญชานั้นเป็นสิ่งที่ดี กัญชานั้นเป็นสิ่งที่ควร ที่จะเอามาใช้ในการแพทย์ ที่คุณสนธิเขาพูดมานานนะเรื่องกัญชาเนี่ยนะครับ เพราะว่าคนที่เอามาใช้ในการแพทย์จริงๆนั้นก็คือลุงตู้ครับ ลุงตู้พิษณุโลกลุงตู้แห่งวัดจอมทอง แล้วลุงตู้นี่เป็นคนที่ ทำเรื่องกัญชามา ทางชีวิตครับ แต่ปรากฏว่าพอผลักดันเรื่องนี้มาพอพรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลพอ คุณอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุข ก็ไม่ได้ใช้งานลุงตู้ครับไปใช้งานอาจารย์อีกคนก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ปานเทพหรือเปล่าผมเคยฟังลุงตู้เล่าให้ฟังก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเพราะตอนนั้นผมก็เข้าไป พยายามจะไปหาทางช่วยกันนะครับเพราะว่าที่วัดจอมทองนั้นนะครับ คือผู้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขาก็จะเอามาที่วัดจอมทองเพราะว่า หมอ หมอบอกให้ไปตายที่บ้านแล้ว พอมาวัดจอมทองนะครับลุงตู้ก็คิดสูตร คิดสูตร คือคิดสูตร น้ำน้ำเขาเรียกอะไร ที่เอากัญชามาสกัดนะครับ กัญชามาสกัดแล้วก็ เอา ไปแตะใต้ลิ้น เขาเรียกอะไรวะมันมีศัพท์เฉพาะแต่ผมจำไม่ได้ นะ น้ำมันกัญชา นะเอากัญชามาสกัด เป็นน้ำมันกัญชาแล้วก็เอามารักษาคนป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่คนที่ไม่ใช่เอาคนป่วยมาทิ้งนะต้องมีญาติอยู่ด้วยหนึ่งคนอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณที่พักก็จะเป็นที่วัดจอมทองครับซึ่งพระเดชพระคุณเจ้าวาดก็อนุญาตให้ใช้สถานที่ ก็จะเป็นห้อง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 แล้วก็คนป่วยกับญาติก็จะอยู่ด้วยกันแล้วก็สอนให้ญาติคนป่วยเนี่ยทำน้ำมันกัญชา คือลุงตู้ไม่สามารถทำแล้วก็ไป ไปใช้รักษาคนป่วยได้เพราะตอนนั้นกฎหมาย มันไม่ได้ครับเดี๋ยวลุงตู้จะโดนจับติดคุกติดตารางก็คือเลี่ยง ไปก็ให้ญาติมาเป็นคนทำน้ำมันกัญชาแล้วก็ไปให้คนป่วย ไปใต้ลิ้นหรือไปอะไรก็ก็ตามกรรมวิธี ของลุงตู้นะครับปรากฏว่า คนที่ป่วยคนที่จะตายที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายพอมาอยู่แล้วก็ได้ใช้น้ำมันกัญชา ก็ ความ จิตก็ดีขึ้น กินข้าวได้นอนหลับ เมื่อกินข้าวได้นอนหลับ อะไรอะไรมันก็ดีกันหมดแต่ถามว่าหายไหม คงไม่หายนะครับ แต่คือ ก่อนตาย อย่างมีความสุขครับ ใช้ชีวิตช่วง ที่จวนจะตายแล้วอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนเนี่ยก็มีใช้ชีวิตมีความสุขคือกินได้นอนหลับ ถ่ายได้ ชีวิตมันก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ แล้วก็โหมีคนมาเป็นร้อยเป็นร้อยช่วงหลังก็จะเป็นพันเลยทีเดียว พี่แอดคาราบาวเคย ไปเล่นคอนเสิร์ตเต็มวงเลยนะ ที่เขาบอกว่าสองแสนสามแสนอะไรเนี่ย เขามาเล่นเต็มวงเลยนะที่วัดจอมทองเลยแหละ โต๊ะละหมื่นนะครับลุงตู้ขาย ปรากฏว่า พี่แอดคาราบาวไม่เอาเงินลุงตู้สักบาทเดียวเงินที่ได้มาหมด กี่แสนกี่ล้านก็ไม่รู้ก็ยกให้ลุงตู้ไปเพื่อจะทำโครงการ รักษาคนป่วย นะ แล้วลุงตู้กับ พี่แอดคาราบาวก็สนิทสนมกันมากขึ้นไปเวทีกอดคอกันร้องเพลง ครับแล้วก็เป็นมุมที่ดีๆของของพี่แอดคาราบาวนะครับและของลุงตู้ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับวัดจอมทองก็ลูกศิษย์ลูกหาเบอร์สอง ก็มาช่วยกันทำอยู่เดี๋ยวว่างๆผมก็จะแวะเข้าไปดู ว่ามันเป็นยังไงบ้างจะสามารถไปช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้ผมพร้อมก่อน <coughs> นะครับ ก็เลยถึงบางอ้อนะครับเรื่องอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ ครับ ท่านก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณสนธิลิ้มทองกุล ก็ออกมาพูดแบบนี้ก็แสดงว่ามันก็เป็นเรื่องจริงครับว่าคุณสนธิ ไม่ได้ไปสนับสนุนลุงตู่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวเราต้องเข้าใจนะครับพันธมิตรกับกปปสนั่นคนละกลุ่มนะพันธมิตรนั่นก็คือมีหลายคนนะมีคุณสนธิมีพลตรีจำลองศรีเมืองโอ้โหแล้วก็มีโอ้โหหลายต่อหลายคนนะครับเป็นเบอร์ต้นๆเป็น เอ็น จี โอ เบอร์ต้นๆที่เกียรติคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็คือพันธมิตรส่วนกปปสก็มีกำนันสุเทพคนเดียวที่เป็นแกนนำ นะแล้วนอกนั้นก็ประชาธิปัตย์คนที่ขึ้นเวทีกปปสก็มีคุณอภิสิทธิ์ก็มีคุณชวนหลีกภัยซึ่งเป็นตาบาปไม่ไม่ใช่ตาบาปเป็นสิ่งที่ ผิดพลาดของคุณชวนหลีกภัยกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งแค่ไปปราศัยโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ด่าคุณยิ่งลักษณ์อย่างกับหมูกับหมา เสียเลยครับแล้วคลิปมันก็อยู่นั้นในความทรงจำของทุกคน เป็นความผิดพลาดจริงๆเวลาขึ้นเวทีอย่าปากพาไป อย่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่โดยเฉพาะไปรังแกผู้หญิงไปด่าญี่ปุ่นเป็นอีตัวมั่งเป็นอะไรมั่งเสียหายนะครับเสียหายหลายแสนเลย ทีเดียวผมหมดความนับถือคุณอภิสิทธิ์ก็ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ ก็เลยอยากจะบอกให้เราทุกคน ว่าก็ต้องแยกแยะนะครับในเรื่องกัญชา คือกัญชาเสรีคำว่ากัญชาเสรี เขาต้องเอามาใช้ในทางการแพทย์นะครับ แต่ถ้ากัญชาเสรีดูดกันแบบเสรี นั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วกัญชามันติดติดยากนะ มันติดยากกว่ายาบ้านะ มากนะมากจริงๆแล้วก็ดูกันไปอันนี้ผมก็ไม่ออกความคิดเห็นแล้วกัน ว่าจะ เข้าข้างใคร แต่เข้าข้างสิ่งที่ดีนะครับที่ ประเทศชาติจะได้ประโยชน์เกษตรกรจะได้ประโยชน์ นะเกษตรกรที่ปลูกกัญชา หรือคนที่ทำเรื่องราวกับกัญชาเพื่อเป็นไปในทางการแพทย์ที่ได้ประโยชน์อย่างน้ำมันกัญชาเนี่ยได้ประโยชน์แน่ๆนะครับถ้าเกิด คลี่คลายกฎหมายตัวนี้นะ คนที่รักษาโรค ด้วยกัญชา แบบลุงตู้วัดจอมทองทำ มันก็จะเป็นสิ่ง ที่เป็นประโยชน์ ต่อผู้ป่วย จริงๆนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่มานำเสนอในแง่มุมของผม อาจจะถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะครับเพราะความคิดเห็นของแต่ละคนมันไม่มีถูกไม่ผิดหรอกครับเพียงแต่คนฟังนั้น จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เท่านั้นเอง นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ หรือจะมาคุยกันส่วนตัวก็ inbox เข้ามาคุยกันใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยหรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันในไลน์ก็ได้นะครับวันนี้ผมมี สินค้ามาขายครับเป็นน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลู ชื่อว่ามุนตาครับขายราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับซื้อหนึ่งขวดแถมลิปสติก แล้วก็แถมยาหม่องน้ำเทวดาสูตรวัดโพ นะครับค่าส่งฟรี สำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือจะสนับสนุนผม เพื่อที่จะระดมเงินไปสู้คดีสองคดีด้วยกันคดีอัจฉริยะกับคดีวัดสิงห์ ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ได้นะครับคนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ถือว่าเป็นพระคุณแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างสูงจริงๆนะครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบพร้อมทั้ง ไอ ดี ไลน์ ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ตามชมจนจบคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน